ลบรูปคู่เกลี้ยงฮะสำหรับยิปโซ อริย์กันตาครับที่ไม่นานมานี้ครับเพิ่งจะเปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจอย่างคุณมอส นนทวัฒน์ครับแต่ว่าตอนนี้ดูกลับท่าว่ารักจะสะดุดเมื่อส่องอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอฮะทั้งรูปคู่และก็คลิปหวานๆเนี่ยที่เคยลงก็ถูกลบเกลี้ยงครับทำให้เป็นที่ถูกจับตากันอีกครั้งหนึ่งของชาวเน็ตที่แอบส่องความเคลื่อนไหวกันรัวๆประกอบกับก่อนหน้านี้สาวยิปโซครับได้โพสต์ บทความหนึ่งนะฮะซึ่งมีใจความประมาณว่าอย่าพยายามมีความสุขในแบบที่ทำให้ผู้อื่นต้องสูญเสียความสุขไปนั่นคือความชั่วร้ายและไร้มนุษยธรรมงานนี้ครับบทสรุปความรักของสาวยิปโซจะเป็นอย่างไรครับคงต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบข้อสงสัยกันเองนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ